ครับวันนี้เราจะไปการไฟฟ้าครับไปเดินเรื่อง ที่จะขอไฟชั่วคราว ตอนนี้มาถึงแยกพุหวายนะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ตามถนนเส้น ตามป้ายนี้เพชรเกษมนะฮะ เลี้ยวขวาลงไปตรงนี้เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปสักนิดนึงก็จะไปถึงการไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไปเจอที่การไฟฟ้าครับ เราเลี้ยวขวาเมื่อกี้นะแล้วเราก็มาถึงหน้าการไฟฟ้าแล้วครับผมนี่ชื่อว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สถานีไฟฟ้าชะอำ2เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกลับมาครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างในครับ มาถึงหน้าการไฟฟ้าครับ นี่ถ่ายด้านข้างไปชัดๆเลยนี่การไฟฟ้า โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน ตรงนี้แหละคุณคิม นู่นเนี่ยโอ้โหมี อะไรอะเสาไฟฟ้า จุดกำเนิดไฟฟ้าเป็นโรงไฟฟ้าใหญ่มากเลยตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาจอดกันตรงนี้ มาจอดตรงนี้ รอได้ ครับท่านผู้ชมครับเรามาถึง การไฟฟ้าชะอำแล้วนะครับ ลงจากรถมา อันนี้ PA ชะอำ เดี๋ยวเราจะเข้ามาติดต่อขอไฟชั่วคราวจาก ที่การไฟฟ้าที่นี่ เอาเหรอ ถ่ายไปแล้วไง โอเคเดี๋ยวใครก็มายื่นเรื่อง ขอไฟฟ้าชั่วคราวจากการไฟฟ้า อำเภอชะอำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกัน เดินทางกลับกันนะ ตอนนี้คงกลับที่พักก่อน เดี๋ยวคืบหน้ายังไงต่อไป จะมารายงานเรื่องการขอไฟฟ้าชั่วคราวให้ทราบกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ